ไปดูเหตุการณ์ที่สาวเดือดกลางบขสนะคะ รอรถนานกว่า ห้า ชั่วโมง พอเดินไปถามพนักงานกลับโดนด่าทอไม่พอค่ะ โดนปาขวดใส่ไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันค่ะ
ไปไหน
ไปได้เขาตัดสินใจจะไปเพราะ
จะไปขอนแก่นหนูนั่งตั้งแต่หกโมงอ่ะพี่
อันนี้คือในล็อกสิบห้าอันนั้นเป็นนอกล็อกไปนะ
ไปต่อรถโคราชเอา
ใช่ครับใช่
มันไม่มีรถไปไหม
แล้วทำไมถึงไม่บอกหนูคงไม่นั่งตั้งแต่หกโมงหรอกถ้าบอกอย่างนั้นอ่ะ
บางทีผู้โดยสารมันก็เยอะ
มันเยอะพี่พี่เข้าใจไหมถ้าบอกอย่างนั้นก็ทำไมไม่คืนตั้งแต่แรก
ก็คืนไปแล้วไง
คืนเงินมาคืนอะไรตอนสี่ทุ่มอ่ะ
เอ้าก็หาแล้วไม่มีใครมา
นั่งอยู่ตรงรถสิบเอ็ดตลอดอะบอกว่าไม่มีได้ยังไงอะ
หันไปหันมาเดี๋ยว
แทนที่ตัวเองควรจะรู้ตัวซื้อตั๋วกับใครก็มาดิมาถามสิ
เดี๋ยวนะเขาคืนที่เขาคืนตังค์ให้หรือยัง
เออคืนให้แล้วแต่เสียเวลาหนูอ่ะ
คลิปสุดเดือดนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากสาวคนหนึ่งเธอไปซื้อตั๋วโดยสารจะเดินทางกลับบ้านที่ขอนแก่น เธอบอกนั่งรอรถตั้งแต่หกโมงเย็นรอจนกระทั่งสี่ทุ่มกว่า พอถึงเวลารถออกก็ยังไม่มีรถมา ไปถามพนักงาน ตั๋วก็บอกว่าอืมเดี๋ยวรถมาจ่ายตังไปตั้งแต่เย็นจ่ายไปหกร้อยสี่สิบบาทจ่ายก็แพงพนักงานบอกรอก่อนเดี๋ยวสามทุ่มครึ่งรถออกตั๋วที่ให้มาเป็นตั๋วที่ไม่มีคูปองค่ะเป็นตั๋วใบเล็กๆแต่เขียนปลายทางด้วยปากกาเมจิกบอกอุดรธานีเธอก็นั่งรออยู่ที่ช่องสิบเอ็ดรอรอรอเห็นรถทุกคันวิ่งเข้ามาก็ไปถามไปขอนแก่นไหม
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าไม่มีรถจนกระทั่งสี่ทุ่มยี่สิบนาทีทนไม่ไหวเดินไปถามซึ่งก่อนหน้านั้นเธอบอกเธอไปถามเป็นสิบสิบรอบแล้วนะเจ้าหน้าที่ขายตั๋วทำเป็นไม่ได้ยินเสร็จแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ขายตั๋วคนนึงตะโกนไล่มาบอกไปไปกลับไปเลยรถมันออกไปตั้งนานแล้ว
เอ้า
สุดท้ายค่ะยืนโต้เถียงกันอยู่นานกว่าเจ้าหน้าที่ขายตั๋วจะยอมคืนเงินให้ด้วยการโยนเงินใส่แถมยังปาขวดน้ำใส่กระชากบ่าแล้วบอกหูหนวกเหรอต่อมาก็มีผู้โดยสารตะโกนมานะคะบอกยังมีหลายคนที่ตกค้างยังไม่ได้ขึ้นรถอยู่เลยเหมือนกับว่าขายตั๋วผียังไงอย่างนั้นคือรอให้มีรถแล้วมีที่นั่งว่างแล้วค่อยแทรกเข้าไปหรือเปล่า
อืม อืม ครับล่าสุดทางบขสมาขอโทษแล้วนะบอกว่าปัญหาเกิดจากรถติดรถมันก็เลยมาช้าและพนักงานก็พูดไม่สุภาพปรับพนักงาน
เนี่ย ค่ะ อืม
หนึ่งพัน บาทแล้วก็ตักเตือนห้ามทำผิดซ้ำ
อ๋อ ค่ะ